สวัสดีครับกลับมาพบกับ CATCH5 วันนี้ผมก๊อฟ CATCH5 จะมาแนะนำวิธีการใช้งานแว่นขยายใน iPhone ของดีมีประโยชน์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบางคนนะครับเวลานี่ฮะที่เห็นแว่นขยายแบบนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือบางคนเนี่ยที่สายตาเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับหรือต้องการดูพระนะครับเซียนพระหลายๆคนก็ถึงจะมีสายตาที่ดีแต่ว่าของมันชิ้นวัตถุมันเล็กนะครับเราก็ต้องใช้แว่นขยายมาดูใช่ไหมครับแต่เราสามารถใช้ฟังก์ชันแว่นขยายของ iPhone นะครับที่ต้องบอกว่าใช้งานได้เทียบเท่านะแว่นขยายเลย และมีฟังก์ชันที่น่าใช้งานมากกว่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปรับเพิ่มแสงได้นะครับ เวลาเราใช้แว่นขยายเนี่ยถ้าเกิดมันมืดนะถ้าเกิดเราใช้แว่นขยายปกติโอ้เราก็ต้องไปหาแสงสว่างนะครับขอหาพื้นที่สว่างๆหน่อย แต่ถ้าเกิดเราใช้แอปในตัวของแว่นขยายของ iPhone เนี่ยสามารถปรับเพิ่มแสงได้นะครับ แล้วสามารถใช้ฟิลเตอร์ได้อีกต่างหากด้วย ซึ่งขั้นตอนในการใช้งานตรงนี้ทำยังไงนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการใช้งานแว่นขยายใน iPhone กันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานแว่นขยายใน iPhone นะครับ ตัวช่วยที่มีประโยชน์สำหรับคนที่ใช้งาน iPhone อยู่นะครับสำหรับคนที่เป็นอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ ผู้ใหญ่ในบ้านเนี่ยบางครั้งเนี่ยต้องการหาแว่นขยายมาใช้งานอย่างเช่นเซียนพระสองพระ หรือต้องใช้งานร้อยเข็มแล้ว ทำงานอะไรที่ต้องใช้ความละเอียดในการมองนะครับ ก็สามารถใช้แว่นขยายนะครับของ iPhone มาช่วยได้นะครับ เริ่มต้นก็คือให้เรากดค้นหาก่อนก็ได้ครับ ค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่าแว่นนะครับ ก็จะเจอฟังก์ชันแว่นขยายนะครับ เมื่อกดเข้าไปก็คือตัวนี้นะฮะแว่นขยายก็จะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานแว่นขยายนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายเมนูกันนะครับ แต่ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับ แว่นขยายนะครับ เราสามารถตั้งเป็นในตัวของการใช้งานที่เบื้องต้นเริ่มต้นได้เลยง่าย ๆ กว่านี้นะครับ ก็คือเราสามารถมาตั้งที่หน้าศูนย์ควบคุมนะครับ ศูนย์ควบคุมนะครับ ก็คือเลื่อนลงมานะครับ ของพี่ก๊อฟเนี่ยจะตั้งไว้หน้าศูนย์ควบคุมตรงนี้เห็นไหมนะครับ อยู่มุมขวาด้านล่างนะครับเนี่ยฮะกดเข้ามาได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการเพิ่มนะครับ ในตัวของฟังก์ชันแว่นขยายในศูนย์ควบคุมง่ายๆครับ กดมาที่การตั้งค่าครับ กดมาที่การตั้งค่าปุ๊บนะครับ เลื่อนลงมานะครับ หาหัวข้อความว่าศูนย์ควบคุมครับ ศูนย์ควบคุมนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมา นี่นะฮะ หน้าตรงนี้นะครับ หน้าตัวควบคุมที่รวมอยู่นะครับ เนี่ย ตัวควบคุมที่รวมอยู่เนี่ย ถ้าเรามีแว่นขยายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าไม่มีนะครับ มันก็จะมี เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมานะครับ หาว่าคำว่าแว่นขยายแล้วกดเครื่องหมายบวกครับปุ๊บนะครับ ก็จะไปอยู่ในหน้านะครับ ศูนย์ควบคุมแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็คือให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ พออยู่ตรงนี้เสร็จก็เวลาเราเลื่อนตัวหน้าศูนย์ควบคุมนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์นี้ฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานครับ กดฟังก์ชันแว่นขยายเข้าไปเลยครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ หัวข้อแรกด้านบนนะครับ ก็คือหัวข้อซูมนะครับ ก็ให้เราเอาวัตถุมานี่นะนี่นะครับ อย่างนี้วัตถุมานะครับ แล้วเราก็เอามือนะครับเลื่อนตรงซูมนะครับ เครื่องหมายบวกลบนะครับ ตรงนี้นะครับซูมเห็นไหมนะครับ เลื่อนลงมานี่ฮะ นะครับซูมเข้าไปนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ เป็นเหมือนแว่นขยายดูง่ายกว่าเดิมด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ดูรายละเอียดง่ายกว่าเดิมนะ ถ้าเกิดสมมติไม่ก๊อปนะ เนี่ยซูมเข้าไป นะครับนี่เลยนะครับ เนี่ยฮะซูมเข้าไปเลยนะครับ นอกจากซูมแล้วนะครับยังเพิ่มเติมอีกก็คือเห็นฟังก์ชันด้านล่างไหมครับเรื่องของความสว่างกดไปที่ความสว่างนะครับ นี่รู้สึกว่าเอ้ยมันมืดไปอ่ะนะครับเรากดไปที่ความสว่างเนี่ยเห็นไหมปรับความสว่างได้เห็นไหมครับตรงนี้นะครับสมมติเราปรับความสว่างเสร็จแล้วเราต้องการถ่ายรูปตรงนี้นะครับก็กดมาตรงกลางครับตรงกลางเห็นไหมนะครับแตะได้เลยครับปึ๊บ ถ่ายรูปครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ถ่ายรูปแต่ว่าเอ๊ะมันยังเอียงไปอ่ะกด ไม่ตรงรูปนะครับก็อ่ะเอามือกดไปที่กากบาทตรงกลางก่อนปึ๊บนะครับ คราวนี้เราก็ปรับลงมานิดนึงนะครับอันอาจจะมือเราไปตรงกล้องนะกดเข้าไปถ่ายใหม่ นะครับถ่ายใหม่คราวนี้นี่คราวนี้พอแล้วตรงกล้องแล้วเห็นไหมนะครับคราวนี้นะครับเราก็สามารถกดแชร์นะครับกดข้างบนเครื่องหมายข้างบนนะครับเห็นไหมนะครับตรงแชร์นะครับกดแชร์นะครับ แล้วก็ส่งมาได้เลยครับสำหรับคนที่เราต้องการส่งนะครับนี่ก็คือขั้นตอนง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับคราวนี้กดออกไปก่อนนะครับนอกจากตรงนี้แล้วนะครับนอกจากเครื่องมือแล้วนะ ตรงนี้นะครับเรามากดตรงในส่วนของฟันเฟืองครับฟันเฟืองนะครับ ตรงฟันเฟืองเนี่ยก็คือเราสามารถเลือกค่าเริ่มต้นนะครับกดไปค่าเริ่มต้นก็คือกลับมาหน้าหลักของเราได้นะครับตรงนี้กลับมาค่าเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วเราก็มาสามารถเลือกในตัวของการใช้งานเพิ่มเติมได้เนี่ยเห็นไหมปรับเมื่อกี้สว่างใช่ไหมคราวนี้ปรับเรื่องของค่าความขาวดำนะครับก็คือปรับตรงนี้นะครับเรื่องของโทนสีนะเราปรับได้ด้วยเห็นไหมครับอย่างนี้นะ แล้วนะครับถ้าเราปรับเสร็จแล้วเราก็กดถ่ายรูปได้เหมือนเดิมนะครับหรือกดไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับกดไปค่าเริ่มต้นนะครับ กดมาค่าเริ่มต้นก็คือกลับมาหน้าหลักของเรานะครับมีฟิลเตอร์ด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหม เฮ้ยเนี่ยฮะเราสามารถปรับได้นะครับต้องการเป็นแบบไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้นะครับฟิลเตอร์ นี่คือเครื่องมือที่มีอยู่เลยในแว่นขยายนะอันนี้ต้องบอกมีอยู่ในแว่นขยายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือไฟนะครับมีไฟนะครับปรับแสงสว่างได้ด้วยไฟมันมืดอ่ะเราดูได้นะครับเนี่ย ทำให้เราสามารถนะครับใช้แว่นขยายเนี่ยสามารถดูนะครับส่วนที่เราต้องการอย่างเช่น เซียนพระก็อาจจะดูพระนะแทนที่ต้องพกแว่นขยายไปนะครับนี่ก็ดูได้เลยเห็นไหมนะครับ อ่านข้อความได้นะครับพี่ก็ว่าชัดเจนนะเพราะว่ากล้องมันก็มีความละเอียดของมันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเราสามารถอ่านได้เลยนะครับ นี่นะครับงานสมโภชเนี่ยนะครับสมเด็จเนี่ยนะครับ แล้วก็ ในตัวของใช้กล้องเนี่ยเราก็ดู คงความคมลึกนะครับตื้นลึกได้เหมือนกันเห็นไหมนะครับ หลักการก็คือใช้แว่นขยายตรงนี้ใช้งานได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็มันอยู่ในมือถือไม่ต้องเตรียมไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเกิดลืมแว่นมาใช้ตัวฟังก์ชันนี้ครับใช้งานได้เลยนะครับก็ สามารถนำไปแนะนำผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะครับบางคนเนี่ยซื้อ iPhone มาคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าวิธีการใช้งานฟังก์ชันนี้ช่วยให้เขาใช้ประโยชน์ได้นะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปดูนะครับกับการใช้งานแว่นขยายบน iPhone ครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วได้ครับอยากสนับสนุนช่องเราครับสามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ CATCH5 ครับ